ส่อง react ชาวเน็ต ดวงใจเทวพรหมตอนแรก ปังหรือพัง ออกอากาศให้ได้รับชมตอนแรกกันแล้วค่ะสำหรับละครชุดภาคต่อที่หลายคนรอคอย อย่างดวงใจเทวพรหมภาคต่อสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ประเดิมเรื่องแรกกับละออจันทร์นำแสดงโดยกราฟคณาวุฒิจีน่ายีนา ซึ่งเป็นเรื่องราวความรักของหม่อมหลวงภูทะเนศ รุ่นลูกของคุณชายรัชชานนท์และเจ้าหญิงสร้อยฟ้า ในเวอร์ชันนี้ รับบทโดยดอมเหตระกูลและปูเป้รามาวดีค่ะสำหรับ อี พี หนึ่งก็มี feedback จากแฟนๆละครหลายคนทั้งชอบและไม่ชอบ ซึ่งชาวเน็ตได้คอมเมนต์ถึงละออจันว่าอย่างไรกันบ้างนั้นไปติดตามกันได้เลยค่ะก็มีบอกว่ารีวิว อี พี หนึ่ง ขอผ่านผ่านไป อี พี สอง เลยได้ไหม คือทำดีทำถึงจึงคุณนะ reaction ซี จี ตาแตก คีเมคีใจ คุณภูกับละออจันคือดี ตั้งแต่ตอนแรกก็ครบรถเลยค่ะ เต็มสิบไม่มีหักสำหรับละออจัน อี พี หนึ่ง ส่วนตัวให้ แปดส่วนสิบ ขอหักคะแนนการตัดต่อบาง part นิดนึงเหมือนโดดๆ แต่เข้าใจว่า อี พี แรก ก็รอดูต่อไป พล็อตน่าสนใจ แคทดี รุ่นพ่อรุ่นแม่คือเป๊ะ รุ่นลูกดูแล้วยังรู้ว่าเป็นพ่อแม่ลูกกัน ทั้งมีกล่าวถึงตัวละครที่คิดว่าจะไม่มีแล้วอย่าง รณเรศ รณกร มีการปรบมือให้กับ อี พี หนึ่ง ดำเนินเรื่องกระชับเก็บทุกรายละเอียด นักแสดงในทุกบทตัวเอกตัวรองประกอบไม่มีจุดบอด สวยดุเข้ากันทั้งหมดเสน่ห์ที่มุมตลกด้วยชวนให้อยากติดตามต่อ และมีเพลงประกอบคือส่งกับละครเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งก็มีคนนั้นผิดหวังกับเพลง แล้วก็มีบอกว่าสรุปคือไม่มีเพลงทีมจริงๆ ทางใครทางมันเวอร์ จีน่าก็สวยแต่ไม่ว้าวเล่นมาหลายเรื่องแล้วอยากได้ feel แบบคิมเบอร์รี่ในทาราฮิมาลัย ประเดิมเรื่องแรกแต่เอาบทอยู่ ทำให้อยากรู้จักนางเอกคนนี้จุฑาเทพอีกสี่คนเหมือนตัวประกอบ ละครควรขายพระเอกหลักก่อนแล้วค่อยไปตามเรื่องของนางเอกไม่ตีหัวเข้าบ้านเพลงยิ่งหนักไม่ได้คุยกับยุคสมัยตัวละครตัดฉับไปฉับมาไม่ละเมียดละไมในแต่ละฉากค่ะ ซึ่งก็มีคนบอกว่ารู้สึกแย่แค่ ซี จี พญานาคกลางคืนลอยแถมโมเดลเดียงกับพญานาคอีก มาเอา reuse สามหรอฉากที่พญานาคโผล่ถ่ายทำตอนกลางวัน แค่ย้อมสีให้มืดแต่งานสีภาพและ production คือดีเลยนะสำหรับสวยดีและฉาก indoor ซอน้อย และทำเอา outdoor สีเลยมืดกว่าจะย้อมโทนสีเดียวกับกลางวันบทตอนแรกก็รู้สึกเฉยๆ ไม่ได้คว้านติดตามสักเท่าไหร่ไม่มีความจี๊ดจ๊าดน่าจดจำ ตอนต่อไปคงเข้าโหมดผจญภัยแล้ว หวังว่าน่าจะสนุกขึ้นค่ะ มีคนก็บอกว่าไม่ปังมันจะค่อนข้างไปทางพังสินะ เรื่องตัดต่อสีภาพอะไรงี้แก้ทันไหมเนี่ยทำไมรู้สึกว่างานไม่ละเอียดไม่ละเมียดละไม เพลงทีมก็เคยเป็นหนึ่งในตัวชูโรงแบบจุฑาเทพก็ไม่มีอีก ใส่ใจหน่อยอันนี้ซีรีส์ชุดที่เคยดังมากๆและแฟนๆก็รอกันตั้งหลายปี